อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ นี่กำลังจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังอีกแล้ว และมีหลายคนที่ว่าถามว่าถ้ามาตรังเนี่ยเราจะไปหาอะไรกินกันที่ไหน ที่สำคัญก็คือจะถามถึงร้านฮาลาลในตัวจังหวัดตรัง ซึ่งจะมีพี่น้องที่มาจากหลายที่มากที่จะมาหาร้านที่เป็นฮาลาลที่นี่นะฮะ แล้ววันนี้นะครับผมมีร้านเปิดใหม่ที่มานำเสนอนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านร้านนี้นะครับโคตรอินดี้เลยครับ
โคตรอินดี้เลยครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านร้านนี้ครับ เปิดและปิดตามอารมณ์นะครับ อยู่ถนนวงเวียนกระพังสุรินทร์แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางกระพังสุรินทร์จะก่อนถึงแยกไฟแดง ร้านซึ่งร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ร้านแซลองออค่ะ
อ๋อ
แซลองออคาเฟ่ค่ะ
แซลองออคาเฟ่ อันนี้เจ้าอันนี้เจ้าของร้านนะครับ
สลามอะลัยกุมค่ะ นี่เพื่อนเจ้าของร้านค่ะ
เจ้าของร้านที่ว่าร้านนี้แบบอินดี้ที่สุดแล้วนะครับ ในประเทศตรังนี้นะฮะในประเทศตรังนี้นะฮะ คือกูจะเปิดก็เปิดกูจะปิดก็ปิดนะฮะ คือคือ ไปต่อ kalau mari Trang ah, mari แวะ sini ah boleh ถ่ายรูปด้วย
สลามอะลัยกุมค่ะ Say hi เป็นอินดี้ค่ะ เป็นอินดี้ค่ะ ก็ที่ร้านก็จะมีโรตีสีดำไอ้ดีหมึกค่ะ ซึ่งแบบเป็นดีหมึกสดๆ ก็คือจะเอามาทำเป็นโรตีสีดำเมนูหลักของที่ร้านก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก็ลองมาชิมกันได้นะคะ ถ้าเกิดมาเมืองตรังจะซื้อของกลับบ้านก็เคยบางด่าน เคยบางด่าน ของเพื่อนอีกเช่นกัน
ไม่ไม่ต้องช่วยกูขนาดนั้นก็ได้ ไปไปเดี๋ยวพาดูร้านหน่อยว่าในร้านมีอะไรบ้าง
เดินชมกันได้นะคะ
อ่าถ้ามองไปเห็นหน้าเจ้าของร้านไม่ต้องตกใจนะเจ้าของร้านหน้าตาโหดหน่อยแต่ใจดี จริงๆ กูมากินฟรีประจำอ่ะ
สะเทือนใจ
ร้านมันมีสองชั้นใช่ปะ
ใช่ค่ะ ข้างบนเป็นห้องละหมาดค่ะสำหรับมุสลิมเดินทางแวะแวะละหมาดได้
อ๋อข้างบนห้องละหมาดใช่ไหมโอเค โอ้โหข้างใน บางข้างใน โอ้โห บางซอนนี่จักรยานคันนี้พามาจากบ้านหลังโน้นขอตั้งนานแล้วไม่ยอมให้ โอ้โห มันก็มีหลายมุมเนาะ ไม่ใช่ร้านติดแอร์ แต่ว่าบรรยากาศนี้คือว่ามันแนวแบบเขาเรียกแล้วเรียกไม่เป็นเตอร์เตอร์แนวแนวผมเนี่ยแบบนี้แบบนั่งแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เออ มันก็สบายนะครับ เดี๋ยวนอกจากจะเป็นฝั่งข้างในแล้วนะมันยังมีข้างนอกด้วยมีการตกแต่งแบบ คือพูดง่าย ๆ ครับ ร้านนี้มันไม่ใช่การตกแต่งหรอก แต่คือเป็นร้านเก่าแล้วแค่ขัดออกไม่ยอมลงทุนทาสีใหม่
ไม่ยอมลงทุนทาสีใหม่
อืมหรือว่าพูดเออมันเป็นแนวแนวดูวาดวาดฝีมือศิลปงศิลปะอะไรไม่ให้ลูกช่วยเลย โอ้ก็ถือว่าสบายนะครับปียอนมาถ่ายรูปนะ มอและซินี่ถ้าใครมาตังนะโอเคมาปาดอนิบงนากอตานิงมากิซินิงบุเล่ฮาลานร้อยเปอร์เซ็นต์ยี่กี่มาแก
เองเป็นบะหมี่แห้งน้ำจิ้มแจ่วก็คือเรา test เพราะว่าแม่เราเป็นคนอีสานแล้วก็ชอบกินเมนูนี้ก็เลยทำขึ้นมาค่ะ
เนื้อเต็มเต็ม อันนี้ไม่ใช่ว่าเพราะเป็นร้านเพื่อนเนื้อนิ่มจริง น้ำซุปเข้มข้นดี อร่อยอร่อยครับอร่อย เชิญได้นะครับนอกจากจะมีพวกก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะมีโรตีด้วยแต่ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จค่อยรีวิวโรตีสีดำให้ดูไปครับ อันนี้คือ แม่ค้าไม่ได้เสิร์ฟนะ สั่งไว้แล้วมันบอกว่ากินเสร็จแล้วไปเอา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไอโรตีสีดำที่มันว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นโรตี สีดำคือมันใช้ดีหมึกที่เป็นพูดง่ายๆว่าถ้ามาตรังหรือมาเกาะลิบงเนี่ย ก็จะเป็น signature เลยก็คือหมึกผัดดำแต่อันเนี้ย ก็คือมันเอาไอตัวหมึกดีหมึกตัวนั้นแหละมาใส่ในแป้งโรตีมันกินได้ไง
พอแล้วมึง พอแล้วมึง
พอพอแล้ว เบอร์บอกกินละมันดิไอ้ดำดำนี่มันร้อยจริงเนี่ยเลยก็เรียกว่าข้องดำมันร้อย
ห้องดำมันร้อย
โอ้โรตีแต่
โรตีแต่
ภาษามาลายูเรียกว่าโรตีแต่ มันไม่บัง โรตีแต่อีแต่ไปว่าได้ผมภาษามาลายูภาษาบ้านผม ปียอนมากินตรังนะ มากินซินิงกระดาแซล่องอแวะมาได้ แล้วเดี๋ยวมาลองเลยไอโรตีแต่แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยไอโรตีนี้ก็อร่อย กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวช่วงนี้งดไขมัน แต่สิ่งที่ควรปรับสำหรับร้านนี้นะครับ มึงให้ช้อนกูใหญ่กว่านี้ได้ไหมมึงให้ช้อนกูใหญ่กว่านี้ได้ไหมกูกินไม่ได้ ครับผมยังไงบางขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครจะมาตรังกระดานี้กระดาแซลองอหรือร้านแซลองอแวะมาได้นะครับร้านนี้อาหารอร่อยแล้วก็ที่สำคัญคือถ้ามาที่นี่เหมือนเรามานั่งกินข้าวที่บ้านนะฮะมีความอบอุ่นจริงๆและว่าที่ผมชอบมากก็คือบรรยากาศของร้านนะครับเหมาะแก่การมาถ่ายรูปมานั่งพักผ่อนมากเลยถึงร้านนี้จะไม่มีแอร์แต่ไม่ร้อนนะครับบางฝากด้วยนะครับ
Assalamualaikum ค่ะ ร้านเปิดใหม่นะคะ คืออ่ะ kena kecap Melayu.
Kena kecek Melayu.
Kecap Melayu, kedai Selong O baru buka. Uh, selamat datang. Sedap belaka menu. Menu ming ming sup, ming kuah. Lepas tu kek, ada kek, ada air Selong O. ชื่อร้านแซลองอ Ah, apa, terima kasih. Assalamualaikum.